สวัสดีครับ ช่อง Baan SomWang แฟมิลี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือบล็อก ฝาซีลน้ำส้มนะครับ ใช้สำหรับเครื่องซีล อันนี้เป็นบล็อกขนาด แปดสิบห้า มิล เราจะใช้กับแก้ว ปาก แปดสิบห้า มิลครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูขนาดกัน แปดสิบห้า มิลนะครับ ก็ขอบลงพอดีเลย แบบนี้ซีลไม่ติดขัดครับแบบนี้ ตอนนี้ก็เป็นการ เช็คความเรียบร้อยครับ ก่อนที่จะส่งบล็อกให้ลูกค้า ผ่านใช้ได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นบล็อกขนาด เจ็ดสิบห้า มิล อันนี้ก็จะตัวเล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึงครับ แต่จะมีขอบบ่าที่ ใหญ่ เพื่อที่บล็อกตัวนี้ก็จะใส่เข้ากับ เก้าสิบ มิล วัดขนาดดูครับ เจ็ดสิบ เกือบเกือบเจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าเป็นบล็อก เจ็ดสิบห้า มิลครับ ปาก ใช้แก้ว เจ็ดสิบห้า มิล หก ออนหรือเจ็ดออนครับ นี้เรามาลองใส่เครื่อง ใส่ลงพอดีเป๊ะครับไม่หลวม เป็นบล็อก เจ็ดสิบห้า มิล ใส่กับบล็อก เก้าสิบ มิล นี้มาดู แปดสิบห้า มิล ใส่บล็อก เก้าสิบห้า มิล ลงพอดีครับไม่ฟิต ครับ และนี่ก็เป็นการเช็คขนาด ของบล็อก แปดสิบห้า มิลกับ เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ ที่โรงงานส่งมาให้นะครับ เพื่อรอส่งให้ลูกค้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ